สองวันที่ผ่านมานะครับพี่ป๊อปสอนเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์กับผลต่างกำลังสองเพราะฉะนั้นวันนี้เรามา recap ไปด้วยกันนะเด็กๆ ถ้าสมมุติว่าอยากดูคลิปไปย้อนดูของเมื่อวานกับวันก่อน จะเป็นเรื่องกำลังสองสมบูรณ์กับผลต่างกำลังสองซึ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเรามา recap แล้วก็คิดทุกอย่างไปด้วยกัน คิดไปด้วยกัน พูดไปด้วยกัน เก่งไปด้วยกันน้องๆดูเริ่ม สมมุติว่าพี่ป๊อปมี x บวกสองกำลังสองเราก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกสองหน้าหลัง คิดตามนะ หน้าหลัง สองเอ็กซ์ สองหน้าหลัง สี่เอ็กซ์ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก สี่เอ็กซ์ บวกหลังกำลังสองคือบวกสี่ เก็ตปะอันนี้วันนี้เป็นวัน recap นะเด็กๆ ต่อไป x ลบสองกำลังสองก็ x กำลังสองลบสองหน้าหลัง หน้าหลัง สองเอ็กซ์ สองหน้าหลัง สี่เอ็กซ์ หลังกำลังสองบวกสี่ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ ดูต่อ หน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง ก็หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง สองกำลังสองได้สี่ นี่คือ basic สามอันแรกที่หนูต้องได้ ได้ชนิดที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเราได้อันนี้ปุ๊บเนี่ยคำแนะนำของพี่ป๊อปก็คือหนูสร้างโจทย์เลียนแบบขึ้นมา คุณพ่อแม่สร้างโจทย์เลียนแบบขึ้นมา หรือว่าถ้าสมมติว่าใครแบบไม่ไหวแล้ว อยากไลน์หาพี่ป๊อปไลน์มาเลย แอดแมทบายป๊อปไลน์มาเลยไลน์มาคุยกับพี่ป๊อปเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้น้องๆเขาเก่งพหุนามที่สุด เพราะอย่าลืมนะครับว่าพหุนามมันคือหนึ่งในตัวปัญหา ที่พี่ป๊อปเนี่ยสอนหนังสือมา ยี่สิบ กว่าปีเรารู้เลยว่าถ้าเด็กไม่ได้พหุนามคือเขาไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาดูด้วยกันดูต่อดูไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆด้วยกันเดี๋ยวเก่งเองนะครับขอเปลี่ยนหน้าอ๋อไม่ได้ อ่ะต่อเลยนะ ต่ออีกนิดนึงเวลาพี่ป๊อป train เด็กพี่ป๊อป train อย่างนี้เด็กๆ x บวกสามกำลังสอง x ลบห้ากำลังสอง x กำลังสองบวกห้ากำลังสอง x กำลังสองลบเจ็ดกำลังสอง x ลบเก้า x บวกเก้า x ลบ สอง y x บวก สอง y เนี่ยเราฝึกเด็กๆแบบนี้เลยนะเวลาเรียนซูมหรือต่อให้วิดีโอเราก็ฝึกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตอบไปด้วยกันนี่ x กำลังสองบวกสองหน้าหลังเป็น หกเอ็กซ์ หลังกำลังสอง เก้า x กำลังสองบวก หกเอ็กซ์ บวกเก้าต่อไป x กำลังสองลบสองหน้าหลังก็ลบ สิบเอ็กซ์ หลังกำลังสองบวกยี่สิบห้าคิดตามไปเรื่อยๆนะครับทันไม่ทันฝึกดูไปเรื่อยๆย้อนกลับไปดูของสองวันที่แล้วดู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 ไปเรื่อยๆต่อไปหน้ากำลังสองก็ x กำลังสี่ สองหน้าหลังก็ สิบ x กำลังสองหลังกำลังสอง ยี่สิบห้า ต่อไป x กำลังสี่ลบสองหน้าหลัง สิบสี่ x กำลังสองบวกหลังกำลังสองบวกสี่สิบเก้าต่อไป x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดต่อไป x กำลังสองลบ สี่ y กำลังสองสิ่งที่เด็กๆต้องทำคือ mix mix อย่างเงี้ยสร้างโจทย์ขึ้นมาเองสัก สิบยี่สิบ ข้อแล้วพูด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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองเดี๋ยวเก่งเองอย่าลืมนะว่าวันนี้เรามา recap สามอันบน นะครับสามอันบนคือสูตรที่แบบโอ้โห ไม่ไหวแล้ว ถ้าหนูไม่ได้ใช้ในการเรียนต่อไปนะ หนูมาเหยียบหน้าพี่ป๊อปเลย พี่ป๊อปจะนอนที่สุพรรณบุรีเนี่ยนอนที่พื้นเนี่ยแล้วหนูกระโดดเหยียบหน้าพี่ป๊อปได้เลย ยังไงก็ตามหนูได้ใช้แน่นอน มันไม่ใช่แค่มต้นนะมปลายจนถึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช้หมด เพราะฉะนั้นไปฝึกไปฝึก และเราค่อยมาเจอกันต่อในคลิปหน้า สวัสดีทุกคน